เป็น Vtuber โอเค transform กันดีกว่า นี่เรากลายเป็น Vtuber เรียบร้อย แต่ทำไมแชทมันดูสแปมจังเลยวะ หืมปกป้องนี้นะนะครับต้องปกป้องเราปกป้องเราจากเรื่องอะไรอ่ะ เอ้า ว่าแล้วทำไมแชทมันขึ้น สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเป็นสตรีมเมอร์ที่รับบทเป็น Vtuber อีกทีหนึ่งนะ เพื่อมาดูภัยเงียบด้านมืดของ Vtuber นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไป โอ้ย นี่เรารับบทเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะ เท้าเหมือนผู้ชายเลยอะเสียงปลุกครับ เสียงอารามแจ้งเตือน ฮัลโหล มันปลุกอยู่ <laughs> กด spacebar เพื่อหยุดเสียง อ๋อ มันมือถืออยู่นี่ เราเดิน เราเดินหามือถือหัวนอนครับผมพาม เพราะปกติผมเอามือถือไว้หัวนอนนะครับผม เออ อันนี้มันถืออยู่แล้วไง ขึ้นลง enter space bar ใช่ไหมครับ อ๋อ enter มันจะมีเหมือนแอป อ๋อ นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วครับผม ก็จะมีอาสุกะครับผม แม่นะครับ ชิลล่าคาเฟ่ อ๋อ เป็นร้านคาเฟ่ครับ แล้วก็ลิกิยะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเพื่อน อันนี้น่าจะเป็นแม่ ส่วนอาสุกะเนี่ยเราดอกปักหมุดเอาไว้คิดว่าน่าจะเป็น something สักอย่างนะครับผมนี่กด enter เข้าไปเพื่อคุยได้ โอเค อ๋อ รู้แล้วมันไม่ใช่ปักหมุดครับ มันคือแชทครับ มันแจ้งเตือนเด้งขึ้นมานะครับ The นิกุกายะอาสุกะเขาบอกว่าเขาทำนิกุกายะนะครับ รีบมากินเร็ว โอเคครับ ก็น่าจะเป็นคนในบ้านเรานะครับ โอเค ข้างล่างนี่มีอะไรอ่ะ ก้มได้ <laughs> อย่างหล่อนะตุ๊กตาอย่างหล่อมันไป เราจะต้องไปกินนิกุกายะนะครับ แต่ว่ากล้องมันหมุนเร็วเกินไปครับ ผมจะปรับเมาส์ sensitive ลงมาแค่หนึ่งพอ โอเค เราปรับเมาส์ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ปรับภาพให้มันดูดียิ่งขึ้น เปิดประตูไง <laughs> กดจิ้มเพื่อเปิดประตูฮะ แล้วเรากดไปสักสองที ตอนนี้มันก็ไปสองประตูเรียบร้อยแล้วครับ เราเปิดประตูออกมาจากบ้านนะ บ้านค่อนข้างมืดเลย มืดมาก ประตูปิด <laughs> ประตูเปิดเองปิดเองได้นะครับผม เป็นระบบอัตโนมัติ ถือว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างไฮเทคตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เปิดไฟได้ไหมมันมืดจังเลย เปิดไฟไม่ได้ด้วย เปิดไฟไม่ได้ขอเปิดแสงนะครับ โอเคเราปรับแสงเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ จะได้สว่างขึ้นหน่อยมองอะไรไม่เห็นฮะ อีนี่เป็นคอมของเราครับทุกคน แสดงว่าเราเป็นผู้สาวนะครับผม ดูจากคอมนะครับ การแต่ง เราต้องเป็นผู้หญิงแน่เลย ถ้ามีกระจกอยู่นะครับ อันนี้ก็น่า อ๋อ เป็น Vtuber เราต้องไปหาของกิน เอ้ย นี่กระจก มันเป็นกระจกได้ทุกคน ไม่ ไม่มีเงา <laughs> ไม่มีเงา โอเค ไม่เป็นไร เราต้องไปรีบไปหาของกินครับ น่าจะต้องเป็นประตูทางนี้แน่เลย คิดว่าน่าจะใช่ครับ แมป ไม่ได้ อันนี้ประตูข้างนอกว่ะ อันนี้บันไดครับ <laughs> บันไดก็บ้าแล้ว อ๋อเนี่ยเหรอที่เขาบอก อาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ อ๋อเราอยู่คอนโดครับ เราอยู่คอนโดมันก็จะมี มีเท่านี้ล่ะนะ ไม่น่าจะมีลงไปชั้นอื่น ผมที่แรกผมนึกว่าเราโผล่มาอยู่ที่บ้านเว้ย แต่ถ้าอยู่คอนโดอย่างเงี้ย โอเค ชัดเลยครับ คอนโด ใจกลางญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ว้าว บรรยากาศครับ อันนี้ อุ้ย คอนโดนี้ต้อง ต้องแพงอยู่นะ กว้างขนาดนี้ ระเบียงขนาดนี้ครับ แล้ววิวทิวทัศน์ค่อนข้างโอเคครับ ว่าแต่เราจะไปกินนิกุกายะได้จากตรงไหนวะ อาซุกะ อาซุกะจัง เอานิกุกายะ <laughs> นี่ อ๋อ เขาบอกให้เอานิกุกายะของเราเนี่ยที่ทำไว้แล้วเนี่ย เอาไปทำให้มันอุ่นในนี้นะ โอเค เวฟซะเลยครับผม ทุกอย่างดูเหมือนปกตินะ ก็ดูไม่มีอะไรครับ เกมนี้เป็นเกมแนว horror นะครับ เผื่อใครจะไม่รู้นะครับ อยากจะเปิดไฟมา <laughs> เปิดไม่ได้สักอัน โอ้ ได้แล้ว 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 เสียงดังมากครับผม แสบหูเหลือเกิน เอาละ เราได้นิคุกายะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามานั่งรับประทานกันดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้เราก็กินไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมคาดหวังว่าจะมีภาพตอนกินนะ ไม่มี ไม่เป็นไรฮะ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำนะครับ สำหรับเหล่า Vtuber นะครับ ตื่นมารับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็ไป stream นะครับผม มา ต้องการใช้ พี ซี ไหม ใช้ครับ ใช้เลย ใช้ซ้ำไม่ทำให้ฟันผุ กดเข้าไปครับ และนี่ก็คือโต๊ะคอมของเหล่า Vtuber นะครับผม เป็นไงมีจอ สำหรับใครไม่รู้นะ ถ้าเป็น Vtuber หรือสตรีมเมอร์ จะต้องมีประมาณ สอง จอกำลังดีนะครับ จอเดียวไม่พอนะ สำหรับดูแชท ดูเชิด ดู ดูมือตัวเอง ตกใจมือตัวเอง โอเค มือเรามันเหี่ยวจังเลยฮะ เอาละครับผม นี่มีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าให้เรามั่นใจก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะ stream นั้นเราเปิด Virtual Me เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เกมก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วค่อยกดเริ่ม stream โอเค ไม่มีปัญหาครับ ง่ายๆ งานถนัดของเราอยู่แล้วครับ Virtual Virtual Me อ่า คืออันนี้ อุ้ย แต่เองเขาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
โอเค transform กันดีกว่า นี่เรากลายเป็น Vtuber เป็นเรียบร้อยแล้วครับทุกคน สวยงามอลังการอลังช่างอลองช่องมากเลยนะครับตอนนี้เป้าหมายของวันนี้คือ หนึ่งหมื่น Subscriber อย่าลืมไปกระทืบไลค์ กระทืบไลค์ อย่ากระทืบเบิร์ดนะครับผม ขอ หนึ่งหมื่น Subscriber เหมือนกันนะครับ เป้าหมายของปีนี้ กดไลค์ให้กันด้วย กดแชร์ให้กันด้วยครับผม โอเค เราเปิด Virtual Me เรียบร้อยแล้ว น่ารักนะ น่ารักอยู่ แต่ตัวจริงก็น่ารักอยู่แล้ว อ่ะ ต่อมาที่เราต้องเปิดก็คือเกมนะครับ เราต้องเปิดเกมด้วย โอเค ตอนนี้เราเปิดเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ฉันลืมไปเกมนี้มันไม่มี save โอ้โห สวยแล้วไงล่ะ ไม่เป็นไร ไม่มี save เราเข้าใจได้ เราต้องเล่นใหม่ เราหัวอกเดียวกันครับเข้าใจ แต่ก่อนอื่นเราคงจะต้องเปิดการ stream นะครับ สวัสดีทุกคนนะตอนนี้เราทำการ stream แล้วนะคะ เราเป็น Vtuber ค่ะ แล้วก็จะมี control ต่างๆนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาปกติ แล้วก็ปุ่ม E โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับ มา วันนี้เราจะทำให้ดีที่สุด แล้ววันนี้เราจะต้องส่งกระดาษจำนวน สอง ชิ้นนะครับไป โอเค หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะครับ มา เอาละเราต้องส่งกระดาษครับ เกมภาพสวยมาก <laughs> เกมภาพสวยมากแล้วตอนนี้มีผู้ชมเริ่มเข้ามาทยอยดูนะครับ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน เยอะกว่าช่องผมอีก หกร้อย คนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราจะต้องเอากระดาษไปส่งนะครับผม มีปุ่ม น่าจะเป็นหลอดเลือดกับความอันตรายครับตอนนี้ just two more ต้องการอีกสอง only a bit it go ไปอีกนิดหนึ่งครับ อ่ะโอเคเรามาแล้วกด E โอ้ กด E เพื่อเข้ามาในห้อง โอเค เราเข้ามาอยู่ในห้องนี้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระดาษเต็มไม้เต็มมือ <laughs> อยากย้ายครับ โอ้ คุณ I love นินานะครับ ก็มาด้วย How far are you คุณมาไกลขนาดไหนแล้วครับผม เขามีสองกระดาษที่จะต้องเอาไปส่งครับ ใช่ ถูกต้องเลย ขอบคุณที่ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่พูดแทนนะครับ ขอบคุณแชทที่พูดแทน ลิ้นพันครับ ลิ้นพัน โอเค เราเดินไปข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ เอาแล้วอันตราย อันตรายว่ะ อันตราย แต่เราก็ยังต้องไปครับ เราก็ยังต้องไป ผมจะปล่อยเมาส์ไว้เฉยๆนะ เพื่อให้จอมันไม่ขยับ วิ่ง กดชิปเพื่อวิ่ง โอเค <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณที่บอกผมนะครับ โอ้ my god โอ้ my god เอาละ กด E ล็อกว่ะ ล็อกว่ะ ทำไงดีวะ เดินต่อไปครับ วิ่งด้วยความเร็วสูง โอเค ทางนี้มาได้ครับ เฮ้ย ฉากนี้มันคุ้นๆ เหมือน Home Sweet Home ครับ เอาแล้วหัวใจเต้นแรง <laughs> ตัวอะไร ตัวอะไร <laughs> ตายว่ะ เขาบอกไม่เป็นไรครับผม โอ้โห ขำ มีคนขำ มีคนขำ คุณตาย ตอนนี้ viewer ทั้งหมดมา แปดร้อยห้า คนแล้วนะครับผม เรากำลังนึกถึง Home Sweet Home อยู่ครับ แล้วมาได้ถูกจังหวะมากเลยครับ โอเค เราเริ่ม stream กันใหม่ดีกว่า มันไม่ save ด้วย โชคร้ายจริงๆเลย ต้องมาเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย มีคนส่งลิงก์ ส่งลิงก์มา ตอนนี้คนดู เจ็ดร้อย กว่าคนนะ มีคนส่งลิงก์มาเรา Horror Game Only for Senla Nina ดาวน์โหลดเหรอ ไม่ค่อยดีนะการที่เราจะมาจิ้มลิงก์อะไรพวกเนี้ย แต่เกมเขาบังคับให้เราทำครับ โอเค ได้ งั้นเราก็จะลองโหลดเกมนี้นะครับ ผมแนะนำนะในชีวิตจริงตอนนี้เยอะมากนะครับ พวกมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นอย่าไปกดลิงก์มั่วซั่วนะ อันนี้เป็นเพียงแค่เกมนะครับ อันนี้เราน่าจะดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วด้วยไวเหลือเกิน โอเค เกมใหม่มานะครับผม เหมือนกับเกมเมื่อกี้เลย แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรด เอาแหละ นี่มันคือเกมอะไรครับแชทถามนะ คนอยู่ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ซึ่งเยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร อ๋อ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามองได้ เอาละ เดิน อย่างหลอนน่ะ อย่างหลอนน่ะ เราทำอะไรได้บ้างครับ เรากดปุ่มอะไรได้บ้าง กด E กับ Q ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยนี่ <laughs> เราเล่นเกม และในเกมมันก็เล่นเกม และในเกมมันก็มีเกมให้เล่นอีกทีหนึ่งนะทุกคน อุ้ย ข้างล่างมันดูเหมือนมือเลยอะ เราจะพยายามเอาเมาส์ไว้นิ่งๆนะ เปิดได้ไหมอะ มันมี E กับ Q ครับ E กับ Q ที่เราสามารถทำได้ แต่ตอนนี้ทำแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ อ๋อ นี่ cursor cursor เรามี cursor อยู่เหมือนกันนะ อ๋อ นี่ E ตรงนี้ เป็นโทรศัพท์ ไม่เห็น E ได้เลยอะ อ่ะ E อ๋อ ไม่ใช่โทรศัพท์ว่ะ เป็นรหัส กด Q เพื่อออก โอเค เราต้องรู้รหัสก่อนครับ เราต้องรู้รหัสก่อน <laughs> เล่นเกมแล้วในเกมมันเล่นเกมอีกทีมันก็จะงงๆนิดหนึ่งนะครับ ผมเห็นเลขแล้วแหละ ผมเห็นอยู่เลขหนึ่งครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เขียนว่าเลขสี่ โอเค เราจะไปจิ้มเลขสี่ นี่เราต้องเอา cursor มาจิ้มปะอ่า เรา cursor มาจิ้มอีกทีหนึ่งแล้วก็กดเป็นที่เลขสี่ โอเค แค่นั้นน่ะเหรอ มันรหัสมีสี่ตัว ต้องจำเลขที่ไหนสักที่หนึ่ง สี่สี อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ขอบคุณแชทนะครับ ที่ ที่ไกด์ทางเรานะครับ สีที่ ที่เป็นเลขสี่ที่เราเจอคือสีเขียวครับ สีเขียวเราต้องหาอีกสี่สี ซึ่งมันอยู่ไหนวะ ห้า ห้าคือสีแดง ห้าคือสีแดง เราได้สองแล้ว สี่ห้า สี่ห้าเป็นเขียวแดง สี่ห้าเขียวแดงนะทุกคน สี่ห้าเขียวแดง เราต้องหาอีก เจ็ด ข้างล่างนี่เห็นไหม เจ็ด สี่ห้าเจ็ด เจ็ด เป็นน้ำเงิน เขียวแดงน้ำเงิน สี่ห้าเจ็ด เขียวแดงน้ำเงินครับ สี่ห้าเจ็ด เขียวแดงน้ำเงิน สี่ห้าเจ็ด เขียวแดงน้ำเงิน แล้วเราต้องหาอีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งจะอยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนวะ อีกหนึ่งอันเท่านั้นครับ สี่ห้าเจ็ด เขียวแดงน้ำเงิน หลังห้องเหรอ เขาบอกว่าหลังห้องครับ เฮ้ย หลังห้องอันนั้นเรารู้แล้ว สี่ห้าเจ็ด เขียวแดงน้ำเงิน เรารู้แล้ว เราต้องหาอีกหนึ่งอัน อ่า นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว สาม สี่ห้าเจ็ดสาม เขียวแดงน้ำเงิน เหลือง สี่ห้าเจ็ดสาม เขียวแดงน้ำเงินเหลือง สี่ห้าเจ็ดสาม เขียวแดงน้ำเงินเหลืองครับ มากดอีกหนึ่งครั้งครับ สี่ห้าเจ็ดสาม เดี๋ยวก่อนนะ สี่คือเขียว เขียวแดงน้ำเงินเหลือง สี่ห้าก็ต้องเป็นห้าก่อน ห้า สี่ห้าเจ็ดสาม ขอไว้บอร์ดครับ กระดาษจด สี่ห้าเจ็ดสาม เขียว แดง น้ำเงิน เหลือง โอเค สีแรกก็คือสีแดง สีแดง แล้วก็เป็นสีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีเขียว โอเค งั้นรหัสที่แท้จริงก็จะคือ ห้า เจ็ด สาม แล้วก็สี่ครับ โอเค Genius ครับผม โอเค เสียงเย่มา <laughs> หาเสียงเย่อยู่นานครับผม โอเค เคลียร์ครับผม เกมเคลียร์ เกมเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับผม แต่ทำไมแชทมันดูสแปมจังเลยวะ หืม แชทมันดูสแปมจังเลย ปกป้องนีนะนะครับ ต้องปกป้องเรา ปกป้องเราจากเรื่องอะไรอ่ะ เอ้า ว่าแล้วทำไมแชทมันขึ้น Virtual Me มันหายไปเลยอ่ะ แสดงว่าโปรแกรมนั้นมันต้องเป็นโปรแกรม scam ทุกคน มันต้อง scam เข้ามา Hack ระบบเรา แล้วตอนนี้หน้าที่แท้จริงของเราขึ้นมาแล้ว อันตรายมากเลย อันตรายมากเลย message มาครับ อุ้ยช็อกนะเนี่ย ช็อกมากเลย message จากคนไม่รู้จักด้วย ช่วยเล่นเกมที่ฉันส่งต่อไป ผมบล็อกไปเรียบร้อยแล้วครับผมบล็อกไปเลย และทีนี้มันแย่มากเลยหน้าของฉันมันไปโผล่ใน stream ระหว่างที่กำลัง stream ครับ โอ้โห แล้วคนแปลกหน้าก็ส่ง message มา ฉันทำอะไรได้บ้าง ฉัน ฉันกลัวมาก โอ้โห ข้อความอย่าไว <laughs> ข้อความอย่าไวอ่านไม่ทัน เฮ้ย มัน มันไม่ค่อยดีเลยนะ ฉันขอโทษ แต่ว่าฉันกำลังทำงานอยู่ ไม่สามารถที่จะคุยได้ตอนนี้ครับผม เราสามารถเจอกันพรุ่งนี้ได้ไหม ฉันจะฟังคุณวันพรุ่งนี้ ไม่ต้องคิดมากนะ ไม่ต้องคิดมาก โอ้โห อาสุกะ อาสุกะไปทำงานครับ แต่ตอนนี้หน้าจริงของเราโผล่แล้ว โอ้โห งานหยาบแล้ว งานหยาบแล้วทีนี้ ทำไงดีครับ ไม่มีใครช่วยเราด้วย คนแปลกหน้าก็ส่ง message มาครับ โอ้ย งานเข้าแล้ว message ใหม่อีกอันจากอาสุกะ เดี๋ยวนะ เสียงกิ่ง บ้า เสียงกิ่ง ใครมากดกิ่งหน้าบ้านเรา <laughs> ปิดไมโครเวฟ ปิดไมโครเวฟก่อนนะครับผม ไม่ค่อยดีแล้วทุกคน ส่องตาแมวดีกว่า ส่องตาแมวครับ อย่าเปิดมั่วซั่วนะ อย่าเปิดมั่วซั่วมองมา ไม่เห็นใครเลยทุกคน ไม่กล้า ไม่กล้าออกไปข้างนอกแล้วด้วยมากด เฮ้ย ผมเห็นเท้า ผมเห็นเท้าคนหลบอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วทุกคน ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะครับ โคตรน่ากลัว อะไรอ่ะ เขาส่งอะไรมาวะ ฉันกำลังจับจ้องคุณอยู่ โอ้ my god โคตรหลอน stalker ทุกคนเราเจอ stalker เข้าแล้วนะครับ หลังจากที่ตัวจริงของเราเปิดเผย เสียงเพลงก็มา เสียงเพลงก็มา Oh my god cutscene ครับ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ นาฬิกาปลุกแจ้งเตือนครับ เราตื่นขึ้นมาบนโต๊ะคอม หรือว่าเรื่องทั้งหมดมันคือความฝันวะ เป็นไปได้ไหม แต่เราต้องหยุดนาฬิกาปลุกก่อน ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงครับผม ให้ไปทิ้งขยะ แจ้งเตือนทิ้งขยะ โอเค มี message ใหม่มาอีกว่ะ จากคนไม่รู้จักอีกแล้วครับ อย่าบอกฉัน ฟังฉันก่อนว่าฉันจะพูดอะไร โอ้โห แอดมาใหม่อ่ะ แอดมาใหม่ โคตรอันตรายนะครับ แต่เราต้องเอาขยะไปทิ้งตอนนี้เป็นเวลาเช้าแล้ว เราต้องเอาขยะไปทิ้ง เวลาเช้างี้ ไม่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ขยะจากถังนี้ด้วย กด inventory ครับ มีขยะสามถัง โอ้โห วันเดียวเราก็ขยะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อยู่คนเดียวนะเนี่ย สามที่ไหน สี่ อ๋อ เอามาใส่ถังใหญ่เหรอ เรา เราลงไปใส่ในถังใหญ่ทำไมวะ ทำไมเราไม่ ไม่เอาไปทิ้งวะ นะ ทำไมเราไม่เอาไปทิ้งวะ โอ้โห <laughs> ขยะเยอะจัด จัดไว้เยอะมากครับ โอ้โห นี่เราอยู่คนเดียวจริงไหมเนี่ย ขยะเยอะมาก มีขยะทุกห้องเลยอ่ะ ดีห้องนอนไม่มีขยะนะครับ โอเค อันนี้ห้องเก็บของ งั้นประตูทางออกไม่มีอะไรละ เราเก็บถังขยะ เราเก็บขยะใส่ถังหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นของญี่ปุ่น มันอาจจะเป็นการย่อยแล้วมัน อ๋อ นี่ไง เอามารวมกันเป็นถังเดียวว่ะ เป็นถังใหญ่ครับ โอเค เราจะต้องเอาถังขยะเนี้ยไปทิ้งข้างนอกครับ ไม่น่ามีอะไรแหละ เปิดวาบเข้าไปครับผม เจอดาราญี่ปุ่นกับ โอเค ปิดประตูก่อน ปิดประตูใส่ก่อน เข้าห้องนอนหลับฝันดีครับ ทำไมห้องนี้มัน มันแปลกๆวะ แล้วมันก็มีเสียงด้วยวะ มีเสียง เสียงคนลากของไปมา โอ้ my god ไปไปดีกว่าครับ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ทุกอย่างดูปกติสุขครับ เราแค่ต้องเอาขยะไปทิ้งในตอนเช้า ซึ่งมันไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวมากครับ ลิฟต์อยู่ซะไกล <laughs> ลิฟต์อยู่ซะไกลเลยครับ ไป เราก็ต้องลงไปชั้นหนึ่งป่ะ ทิ้งขยะ อู้ ลิฟต์ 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 <laughs> อุ้ย ตกใจ ขอโทษครับพี่ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ไปครับ ลิฟต์เปิดแล้ว ลิฟต์เปิดแล้วพี่ <laughs> พี่ยืน เอา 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 พี่ยืนทำอะไรอ่ะ พี่ไม่ไปอ่ะ แล้วเราต้องไปทางไหนวะ ทาง ทางนี้มันเป็นประตูทางออกข้างหลังปะ ไม่น่าเกี่ยวครับ เราต้องไปออกข้างหน้าครับ โอเค คอนโดนี้ไม่มีนิติเหรอครับ ต้องกดตีดบัตรก่อนนะครับ เพื่อเปิด โอเค มีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับตรงนี้ เอาแหละเขากำลังเก็บขยะอยู่พอดีเลย เราต้องขยะมากองไว้ตรงนี้เหรอ ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นะ มันก็ต้องมีถังใส่ดิ กด spacebar ตลอดเลย <laughs> จะกระโดดอย่างเดียวเลยผมเนี่ยฮะ จะกระโดดอย่างเดียวเลย เราต้องหาที่ทิ้งครับ ไม่ใช่ตรงนั้นแน่นอน แล้วมันจะต้องมี อ่า เราเจอแล้ว แมปมาแล้วครับ โอเค ใช่ มันถึงจะถูกต้องครับ เราจะไปกองทิ้งมั่วซั่วมันไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ โอเค ทิ้งเลย ปิดด้วย <laughs> โคตรหลอน พี่จะทิ้งพี่ก็ทิ้งพี่ไปมือยืนมองหน้าผมทำไมวะ หืม โอเค เราทิ้งขยะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ถือว่าเสร็จภารกิจในวันนี้ เรากลับไปที่ห้องก่อนนะครับ เช้าวันนี้เราจะได้ไปคุยกับคีระ เอ้ย มีถังขยะอยู่อีกเหรอ เรายังเก็บไม่หมดเหรอเนี่ย ใช่คีระไหม อาซุกะ เราจะไปคุยกับอา เอาคนหายไปแล้วว่ะ เงาเพิ่งมา เงาเพิ่งมา คนหายไปแล้ว เราต้องไปคุยกับอาซุกะ อันนี้ทิ้งไม่ได้อะ <laughs> เก็บไว้เป็นที่ระลึกสักอันหนึ่งแล้วกันนะสำหรับถังขยะ เอ้ย ขยะในนี้นะครับ กดวิ่งก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรเรากลับแล้วกัน ปิด ตีดเพื่อเปิด โอเค ถือว่าระบบความปลอดภัยระดับหนึ่งครับ แล้วตาลุงที่เขาส่งพัสดุเขาไปไหนแล้ววะ แล้วเราต้องไปชั้นไหนวะ <laughs> ไม่รู้ชั้นตัวเอง เมสเซจมาตอนนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเรารอลิฟต์ <laughs> เป็นทุกเกมนะ ผมจะหันหน้าผิดทางนะ เวลาเข้าเข้าลิฟต์เป็นทุกเกมไม่รู้ทำไม มี message มาว่ะ จากอาซุกะ โอเค อุ่นใจ อุ่นใจ ใกล้แล้ว ฉันกำลังไปหาคุณที่ทางเข้านะ รอตรงนั้น โอเค มันดูแปลกๆมากเลยไอ้ตึกเนี้ย เอาจริงปะโดยเฉพาะไอ้ตึกที่ติดกับเราเนี่ย มันมีแบบ เห็นไหม มันมีแผ่นอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีเสียงคนกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ข้างในฮะ ไม่รู้ว่าทำอะไร แต่เราเข้าห้องเราก่อน <laughs> ประตู ปิดประตูใส่หน้าครับ รอแค่อาซุกะมานะครับ ระหว่างเนี้ยทำอะไรได้บ้างเนี่ย แล้ว มันยังมีขยะอยู่เนี่ย เราเอาไปทิ้ง เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะครับสำหรับขยะนี้ อุ้ย นี่ไง ใครบอกว่าไม่มีกระจก นี่ไงกระ <laughs> มาแล้ว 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 โอเค ดูสิ ถึงแล้ว โอเค คนนี้ก็คือ อาซุกะหรือเปล่า ดูให้ชัวร์ ดูให้ชัวร์ครับ อย่าประมาท โอเค ผมว่าใช่ นะครับ ถึงเราจะไม่เคยเห็นเขา แต่คิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆครับ มันเป็นอะไรที่พูดแย่ต้องให้เธอกล้า อะไรวะ มาสิครับ <laughs> อาสุกะ อาสุกะมาสิครับ ฉันมาถึงแล้ว คุณโอเคหรือเปล่า ได้นอนบ้างไหม ดูไม่ค่อยสดใสเลย เรามาคุยกันเถอะ อืม ฉันคิดว่าดีกว่าที่เราจะมาคุยกันในตอนเช้าแบบนี้ โอเค ถูกต้องครับ มาครับ ตอนนี้เรามาอยู่คาเฟ่สักที่หนึ่งนะครับ ผมว่าแสงมันค่อนข้างที่จะ เราน่าจะปรับภาพให้มันดีกว่านี้ได้ไหมอะ ลองไหม ลองอีกหน่อยไหม เป็น very high แล้วกัน ทำไมมันดูแย่กว่าเดิม <laughs> ถ้าปรับสุดเลยจะเป็นไงวะ อ่า ดูดี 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 แต่ แต่ดู frame rate ตกนิดหน่อย <laughs> ดู frame rate ตกนิดหน่อยฮะ โอเค เราเข้ามาข้างในกันก่อนเลย โอ้ generate กันอย่างนี้เลยนะครับ ผมว่าไม่ค่อยสวยว่ะ มันดูไม่รู้เรื่อง มันดูไม่รู้เรื่องครับ เอาแค่ high พอ อ่า แบบนี้กำลังดูรู้เรื่องนะทุกคน ไม่งั้นมันดูไม่รู้เรื่องว่ะ สวัสดีครับ อาสุกะ สวัสดีครับ ผมจะทำให้คุณมีความสุขกับเมนูของผม โอเค ระหว่าง Hot Coffee กับ Ice Coffee ครับ ตอนนี้ร้อนใจครับ เอา Hot Coffee ดีกว่า <laughs> เกี่ยวอะไรกันเนี่ย ต้องการแค่นี้เหรอ ต้องการ food menu ด้วยครับ มัทฉะเค้ก อันนี้มันดูเป็นของหวานอะแต่ก็ได้นะครับ ปกติผมไม่ค่อยชอบของหวานสักเท่าไหร่นะครับ หยิบออเดอร์ของคุณไปที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับ สั่งเสร็จแล้วเหรอ โอเค เรา <laughs> ผมชอบการ generate ไฟของที่นี่ <laughs> โอเค เราคงจะต้องหาที่นั่ง โอ้ กินเยอะจริงครับ กินเยอะจริงๆ <laughs> แล้วเราจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาทำไมวะ หึ เฮ้ย ไอ้นี่น่ากลัวว่ะ ไอ้นี่น่ากลัวว่ะ ไอ้โม่งดำ ไอ้ฮูดดำเนี่ย ทำไมเขาใส่ฮูดดำโม่งดำวะ ไม่เห็นหน้าด้วย โอเค เรามาคุยกับตานี่หน่อยเดี๋ยวโยสุกะฮาซากุซัน คุณไปไหนมาเนี่ย ฉันยังไม่ได้สอนเธอให้จบเลย ฉันไปต่อไม่ได้ถ้าไม่มีเธอฮาสุกะซัน ฮาสุกะซันไหนวะเนี่ย ยังจะต้องเรียนรู้อีกมากนะ ทำไมนะ นี่ร้านกาแฟหรือร้านเหล้าวะ ทำไมมันเศร้าขนาดนี้ <laughs> แล้วคุณลุงคนนี้ล่ะครับ เสอคนนี้ว่ายังไงครับ Excuse me young lady good morning ฉันต้องการถามคำถามเธอสั้นๆสักคำหนึ่งนะครับ นั่นคือเพื่อนของเธอเหรอ ใช่ครับอ๋อ ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้น ฉันเป็นแฟนตัวยงของกาแฟที่เขาเสิร์ฟที่นี่เลย แต่รสชาติมันเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะมีบางอย่างมันเกิดขึ้น กาแฟเริ่มหมดรสชาติอีกซะแล้ว ทำไมอ่ะ แล้วเราหันมาทางนี้ทำไมวะ แต่ฉันอดไม่ได้ที่จะเห็นคนน่าสงสัยคนนั้นเลย มันดูไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีจิตใจที่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัว ฉันรู้สึกว่าเราจะได้พบกันอีก ระหว่างนั้นก็ดูแลตัวเองด้วย สงสัยเหมือนกัน ผมก็สงสัยครับไอ้ตาคนนั้นน่ะ ออเดอร์ของคุณได้แล้วครับ โอเค ได้เลยกำลังเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่ อย่างเข้าที่เลย เราก็ได้ของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม มารับทานกันดีกว่า เธอบอกว่าหน้าของเธอมันไปโผล่กลาง stream หรอ มันเกิดอะไรขึ้น อวตารของฉันมันถูกลบออก จากที่ฉันรู้อะนะ มันเป็นไปได้ยังไง คุณได้เช็คไวรัสหรือเปล่า ฉันเช็คแล้ว ฉันไม่พบอะไรเลย ถ้าอย่างนั้นก็เป็นไปได้ว่าคอมของเธอถูก Hack ใช่ ชัวร์เลย มันแวร์ตัวนั้นแหละที่เราจิ้มเข้าไปอ่ะ ชัดเลยครับ คุณจำได้ไหมว่าระหว่างที่ stream ขึ้นน่ะ เกิดอะไรบ้าง ฉันเล่นเกมที่คนดูส่งให้ฉัน นั่นแหละชัดเลย บางทีอาจจะเป็นแฟนคลับของเธอ แต่เธอไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร อย่าเปิดไฟล์มั่วซั่วอย่างนี้ เอาโดนด่าอีกเอาเข้าไป <laughs> ซ้ำเติมกันทำไมเนี่ย เจ็บอยู่ อย่าเล่นเกมนั้นอีก เข้าใจไหม โอเค ได้ มันไม่ค่ายมันไม่ง่ายขนาดนั้น ใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น ฉันได้รับรับการคุกคามหลังจากที่ฉันจบ stream เขาบอกฉันให้เล่นเกมนั้น stream เกมนั้นต่อ ใครเดินมาวะนะ <laughs> ก็เอาเค้กไปสิมามองหน้ากูทำไมเราฮะ ก็เอาเค้ก พี่จะนั่งไหนล่ะพี่ เออ มามองหน้าอยู่ได้ เธอหมายถึงคนแปลกหน้าส่ง message มาเหรอ มันน่ากลัวมากเลยนะ เลวร้ายมาก เพิกเฉยกับเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะ ใครทำเรื่องแย่ๆแบบนี้นะ สิ่งหนึ่งที่ฉันพูดได้เลยนะ คนดูทุกคนไม่เคยพบเจอเธอ นั่นหมายความว่าเธอไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ นั่นก็ถูก ไม่ต้องไปกังวลขนาดนั้น แฟนแค่บางกลุ่มที่เห็นหน้าคุณถูกต้องไหม มีอะไรที่เลวร้ายเกิดขึ้นอีกไหม บ้านของคุณมีระบบล็อกประตูอัตโนมัติ มันดูเหมือนว่าจะปลอดภัย ไม่ต้องไปคิดมากเรื่องอื่นแล้ว ฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีประโยชน์ที่จะคิดมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วถูกต้องไหม โอ้ คงจะใช่ เธอไม่ได้บอกว่าเธอเลิกกับแฟนแล้วใช่ไหม ทำไมถึงไม่บอก เอ้า เพื่อนรักนะครับ เราไม่บอกเพื่อนรักของเรา ขอโทษนะ ฉันกำลังเซนซิทีฟอยู่ เอามาซ้ำเติมกันอีกเนี่ย ซ้ำเติมกันเพื่อฮะ เราเข้ากันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันเห็นแล้ว มีเรื่องแย่เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะ โอเค ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น บอกให้ฉันรู้นะ พี่ไปไหน แล้วพี่ทำอะไร แล้วเสียงเพลงมัน พี่ทำอะไร พี่ทำอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น อาสึกะถามว่าเกิดอะไรขึ้น ข้างหลังคุณ <laughs> ชอบการหงายแหงนแหงนหน้าจริงๆเลย เกิดอะไรขึ้น แล้ว แล้วพี่ โคตรน่ากลัว อย่าทำให้ฉันกลัวอย่างนั้น ฉันขนลุก กลับบ้านกันเถอะ โอ้ my god ผมเลยยังชอบโมเดลครับผม ฉันว่าเราควรจะหยุดที่นี่นะ แล้วก็ดีใจที่ได้คุยกับคุณ โทรหาฉันได้ตลอดเลย โอเคนะ เจอกันครับ เจอกัน <laughs> <laughs> ชอบแอนิเมชัน มากๆเลยนะครับ ไปเราก็เข้าห้องของเรากันดีกว่า กลับไปที่เดิมไอ้ตรงนี้มันเปิดได้ไหมอะไม่ได้เนอะ <laughs> ตาลุงน่าเครียดนี่เขาเป็นใครวะ ไป เรากลับห้องเราดีกว่าครับ เฮ้ย ไอตาคนนั้นมันมาทำไมอะ หันหน้าหนีด้วย พี่หันหน้าหนีผมทำไมอะพี่ทำอะไรผิด พี่บอกผมโอ้ my god ไม่ต้องตามมานะไม่ต้องตามมานะ อย่าตามมานะเอาละเว้ยทุกคน แต่คนแปลกหน้าอยู่ดีมันก็เข้าลิฟต์มาเอาละเว้ย เข้าห้องดีกว่า <laughs> ล็อกประตูเลย ล็อกประตูเลยฮะ